สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Thanonpat Home Garden เย็นนี้เราอยู่กันที่สวนน้องทุเรียน วันนี้เราจะมาให้อาหารทางใบกันเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เราลงปลูกน้องทุเรียนใหม่นะคะ ทุเรียนที่เราลงใหม่เมื่อวานนี้จะเป็นพันธุ์โบราณเรียกว่าพวงมะนีวันนี้เราก็จะมาให้อาหารทางใบกัน ซึ่งอาหารทางใบนี้นะคะ ก็จะเป็นฮิวมิกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ผงฮิวมิกตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้สารอาหารนะคะทำให้ พืชอะค่ะเจริญเติบโตได้ดีแข็งแรงส่งผลทำให้ รากอะค่ะ แล้วก็ผลนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าให้อาหารตั้งแต่เริ่มต้นนะ ตัวนี้เมื่อวานเราก็จะใส่ดินเนี่ย ปรับหน้าดินไปด้วย ได้ทั้งฉีดนะคะ ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ให้ทางราก แล้วก็ใส่คลุกกับดินไปด้วย ก่อนที่จะลงน้องทุเรียน แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตัวนี้ค่ะเมทาบิลเลียนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารอาหารอีกหนึ่งตัวค่ะ ผสมกับน้ำอะค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ทางใบสองตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นสารอาหารเพื่อนๆค่ะ แล้วก็น้องทุเรียนนะคะที่เราลงไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องทุเรียนนี่ เห็นไหมหนึ่งต้น นะคะ พวงมณีห่มแกบเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาให้สารอาหารกันฉีดนะคะ ทางใบ แล้วอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยคือปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ ที่สวนนี้นะคะ เก่งก็จะทำเนี่ยสวนทุเรียนเนี่ยมาได้สองปีแล้ว การทำของเก่งนะคะ เก่งก็จะทำแบบว่าสไตล์เก่ง แต่ว่าเก่งจะไปดูนะคะ สวนนะคะ ที่เขาเป็นสวนที่แบบว่าเขา จำหน่ายต้นพันธุ์นะคะ ที่เก่งสั่งมา ต้นพันธุ์พวกนี้ค่ะ ก็จะมีเนี่ยเออหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเก่งก็จะคัดแล้วก็เลือกมาเฉพาะที่เก่งชอบนะ แล้วก็พันธุ์ที่แบบว่าหายากอย่างต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เก่งก็จะปลูกได้ประมาณสักปี ปีหนึ่งอะค่ะต้นนี้ ปีหนึ่งอาจจะปี หนึ่งปีสองเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ต้นนี้นะคะ แล้วก็ยังมีค่ะ ต้นต่างๆ เห็นไหมแตกแตกต่างกันไป ต้นนี้นะคะ จะตัดยอดแล้ว เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ต้นนี้ค่ะ จะตัดยอดเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะให้กิ่งอะค่ะ แตกด้านข้าง นะคะ เพื่อนๆ เก่งแต่งกิ่งแล้วนะ ค่ะ เห็นไหมเอ่ย วันนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยทุเรียนเนี่ย ที่เก่งลงไว้แตกต่าง กันไปแล้วแต่ว่าจะลงใหม่แล้วก็ลงเพิ่มเติม นี่เก่งก็จะลง เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง ที่น้ำมาครั้งที่แล้ว น้ำก็จะแบบว่าจะแบบว่ามาทางด้านนี้ไหลมา แล้วมันเอ่อล้นนอง ตรงนี้มันก็จะซัดกินหน้าดินไป แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ให้เก็บไว้แบบว่าเป็นที่แบบว่า จุดชมวิวนะคะ น้ำตรงนี้ค่ะ เราก็ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวต่อไปเราค่อยทำสะพานหรือว่าทำเป็นศาลาท่าน้ำก็ได้เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ทุเรียนต่างๆกันนี่นี่ก็ทุเรียนนะคะ ซึ่งเก่งลงไว้ค่ะ หลายอายุค่ะก็ปลูกอะค่ะถ้ามีโอกาสเราก็ปลูกอะเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มเติม นี่เห็นไหมคะ ค่ะที่ลงใหม่ก็มีเยอะอยู่เพราะว่าเราเรารู้เทคนิคแล้วแล้วเราเรามีแนวทางนะคะเพื่อนๆนี่ต้นทุเรียนนะคะ นี่เลยค่ะ อ่ะ วันนี้ค่ะเห็นไหม เก่งลงอะค่ะ แล้วด้านริมเนี่ยค่ะก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอม ปลูกมะพร้าวน้ำหอมด้วย นะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่จะเป็นต้นเงาะโรงเรียน นี่ค่ะเงาะโรงเรียน เห็นไหมนี่เลยนี่เลยเพื่อนๆนี่ต้นทุเรียนต้นนี้มูซันคิงค่ะ แล้วก็ยังมีทุเรียนที่เราลงไว้ อันนี้ต้นนี้เรียกว่าน้องหมอนนะคะ น้องหมอนต้นนี้ค่ะก็จะได้ประมาณสัก ขวบ ขวบกับขวบครึ่งค่ะ ขวบครึ่งเนี่ยความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้ สูงอยู่นะ ยังไม่ได้แต่งกิ่ง แล้วก็มาหา ต้นนี้นี่ ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ จะเป็นน้องหมอนเหมือนกัน ต้นนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ความสูงอันนี้แต่งกิ่งไปแล้วนะแต่งกิ่งไปแล้วน้องทุเรียนวันนี้เก่งมาเยี่ยมแล้วนะคะนี่เห็นไหม ค่ะลำต้นก็จะอวบต้นนี้ ค่ะต้นนี้ได้ประมาณสองปีนะคะสองขวบค่ะ สองขวบ ลำต้นก็จะอวบๆเลย นี่ น้องทุเรียนลำต้นก็จะอวบๆเลยนะคะต้นนี้เป็นแรงบันดาลใจซึ่งทำให้มีต้นต่อไปเพื่อนๆคนเราอะค่ะเราก็ต้องลองนะใช่ไหมคะ ถึงมันจะแบบว่า ตายบ้างรอดบ้าง มันก็ต้องมีเหลือรอดบ้างละค่ะเพื่อนๆ แล้วมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ให้เราอะค่ะ มีต้นต่อไปต้นนี้นี่ ดูสิคะ <laughs> ต้นนี้สองปีเช่นกันเพื่อนๆนี่น้องทุเรียนนะคะวันนี้เราก็จะเอาสารอาหารสองตัวนี้ค่ะมาฉีดทางใบให้เขา ต้นนี้ก็จะเป็นน้องหมอนเช่นกัน ค่ะต้นนี้นะคะเก่งปลูกมาได้ประมาณสองปีแล้วก็ต้นที่เติบโตอะค่ะเนี่ยเห็นไหม เราก็จะมีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูเขาถ้าเราเลี้ยงดูเขาแล้วเรามีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆอะค่ะลงเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเก่งกับบ้านสวนนะคะ Thanonpat Home Garden เราก็ ปลูกทุเรียนเพิ่มไปเรื่อยๆ เป็นทุเรียนเบญจพรรณหลากหลายสายพันธุ์ วันนี้ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าเป็นกำลังใจให้เก่ง ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก่งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจช่วยกันดันคอมเมนต์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าหายไปแล้วก็มาส่งแรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เก่ง และก็น้องทุเรียนกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden ถ้ายังไงเย็นนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ในช่อง Thanonpat Home Garden ช่อง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ